สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้อง นี่ครับลุงชัยครับ เริ่มเก็บของแล้วพี่น้อง เก็บของไปส่งวัดแล้วครับ อันไหนมันเปียกก็จะเอาไปตากแดดพี่น้อง นี่ครับ พรมก็เปียกเด้นี่ ลุงชัยเก็บของแล้วมื้อนี้ เริ่มเก็บของแล้วพี่น้อง นอนหลับบ่ล่ะเมื่อคืน หลับฝันดีฝันหยัง <laughs> โอ้ย เหลือหลายแท้เนาะ เหลือใบเดียวบ่
ครับผม หมดแล้วครับ
โอ้ย หลายใบแท้เนาะ
เอา นี่แหละจะได้เป็นเศรษฐี 60 ล้าน
799508 โอ้ย แบ่งขายให้ผมบ่ได้บ่
โอ้ ห้าใบไม่ 10 ใบไม่ได้แบ่ง ขายยก
บ่
เอา ผมขายให้ เอาเท่าทุนอีกไหม เอากำไรนี่ เอาไว้นี่ ผมขาย 2,000 ถ้วนเนี่ย เอาไว้หน่อย
โอ้ 2,000
โอ้ ปกติเขาขาย 2,500 นะ
อ๋อ
2,500 2,700 เอาไว้หน่อย
นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศ ชาวบ้านก็เริ่มมาแล้ว
คนเรามันมีความคิดบ่
เฮ้ย นี่ นี่
วางแผนคือปัจจุบัน
ใส่กำนันไปใส่มื้อนี้
กำนันนอนบ่ทันตื่น
<laughs> หนักบ่ สงสัยหนัก
โอ้ย แค่เดียวนอนไป ได้กินข้าว <laughs> ได้ลืมๆ นอนบ่น้อยวะ นอนได้วะ บ้าน
พี่น้อง บรรยากาศเก็บของครับ เริ่มสิม้างเต็นท์ออกแล้ว
อ๋อ อยู่เฮือนเพิ่น
พูน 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 พูน
ไปหาไผพุ่น
นี่พี่น้อง บรรยากาศครับ โอ้ รถพระเอก รถทหารเราไปลุยอหย่างน้อมา ไปลงหนองคูพี่น้อง มีแต่ขี้ดินเลย บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง เอาไว้บ่แม่นสิได้ไปตากก่อนบ่นี่ แม่นสิตากก่อนบ่ คือเปียกแห้งเด้ นะครับพี่น้องบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ชาวบ้านเริ่มมาแล้ว ครับ เก็บของบ่มื้อนี้
เก็บของ
เก็บของครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้ว <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ เริ่มเก็บของแล้วมื้อนี้ แต่ก็ฟ้าครึ้มมาเลยพี่น้อง อย่าตกอีกเถาะครับพอแล้ว นะครับให้เพิ่นจัดงานแล้วก็ซะก่อน นะครับวันที่2พี่น้อง เชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งหมอลำด้วยครับ วันที่2ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ มื้ออื่นนะครับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่พี่น้อง ก็ทยอยโตไปก่อนนะครับ มาแล้วพี่น้องเริ่มหลั่งไหลกันออกมาแล้วพี่น้องครับ ซอยกันเก็บของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับงานเดี๋ยวเราเก็บของส่งวัดตอนนี้ เริ่มดีครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตนี่ครับออกมาซอยกันแล้วพี่น้อง
แล้วจืดลงจืดอะซ้ำมันบ่ทันจืด หลับอยู่ถึงมาไปกันว่านี่ โอ้ยมาหลายปีแฮะ มาหลายปี
นี่ครับงานเสร็จเราก็เก็บของแล้วพี่น้องเก็บของทยอยส่งวัดครับ อันนี้จะเป็นโรงครัวครับหม่องกินข้าว นะครับหม่องนี้แล้วก็จะเก็บไล่ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องรอเบิ่งรอติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้ผมลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ